เป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจและติดตามข่าวกันอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับกรณีของคดีดิไอคอนที่มีคนมีชื่อเสียงหลายคนรวมอยู่ด้วยค่ะและหนึ่งในนั้นที่ได้รับความสนใจมากไม่แพ้กันนั่นก็คือท่านว.วชิรเมธีที่ก่อนหน้านี้ก็มีคลิปวิดีโอการเทศสอนซึ่งหลายคนมองว่าคล้ายกับเป็นการสนับสนุนทางบริษัทค่ะล่าสุดค่ะ 17 ตุลาคม 2567 นายวีรพัฒน์คันทะ สส.สมุทรปราการพรรคประชาชนค่ะในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมได้กล่าวถึงกรณีดังกล่าวค่ะว่าวันนี้จะมีการประชุมกมธ.โดยในประเด็นนี้เตรียมแจ้งเสนอต่อประธานในที่ประชุมว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรบ้างในกรณีนี้และเมื่อถามว่าดูจากรูปการในการเทศนาในลักษณะนี้ที่มีการเชียร์บริษัทใดบริษัทหนึ่งในทางหลักพระธรรมหรือหลักกฎหมายมีความผิดอะไรหรือไม่นายวีรพัฒน์กล่าวว่ายังไม่ได้ศึกษากฎหมายอย่างละเอียดแต่ใช้คำว่าอาจจะไม่เหมาะสมโดยในส่วนของกฎหมายเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งทางประชาชนหรือทางโลกได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วในระดับหนึ่งอย่างไรก็ตามในที่ประชุมกมธ.จะเชิญคนที่เกี่ยวข้องเป็นใครหรือหน่วยงานใดเข้ามาชี้แจงนั้นเป็นอำนาจของประธานกมธ.หากมีความชัดเจนในเรื่องดังกล่าวตนจะมาแถลงอีกครั้งหนึ่งและเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจเป็นจำนวนมากและนายวีรพัฒน์ค่ะยังได้กล่าวด้วยว่าเรื่องศาสนาเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและประเด็นนี้ขอไปคุยกันในกมธ.ก่อนและย้ำว่าหากมีความคืบหน้าจะมาแถลงอีกครั้งค่ะพระก็เหมือนศิลปินดาราที่มีผลต่อความคิดดังนั้นหากไม่ใช่กิจของสงฆ์แล้วออกมาพูดจูงใจหรือพูดถึงธุรกิจในทางใดทางหนึ่งนั้นไม่เหมาะสมจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นข้อเท็จจริงในข้อกฎหมายเป็นเรื่องหนึ่งความจริงที่เกิดขึ้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เบื้องต้นยังให้ความเห็นอะไรมากไม่ได้เพราะเรื่องศาสนาเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนต้องระมัดระวังนายวีรพัฒน์กล่าวค่ะติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN